เช้านี้เก็บกะเพราจากสวนผักหน้าบ้านได้มาเยอะขนาดนี้จะกินยังไงไหว ไปได้หม้อใบใหม่ของโซเลเล่มาค่ะ หน้าตาน่ารัก เอามาใช้ถนอมกะเพรากองนี้ไว้กินนานๆดีกว่า น่าจะเก็บไว้ผัดได้หลายจานอยู่นะคะ พี่แพรรู้สึกชอบหม้อชุดนี้มากตั้งแต่แรกเจอดูไม่ก้องแก๊ง น้องมีขนาด สอง ลิตรค่ะ จะหม่าล่าชาบูสุกี้ก็ทำได้หมดเลย เคลือบด้วยเซรามิก มีชั้นสำหรับนึ่งด้วย สายไฟดูแข็งแรง มีสวิตช์กันน้ำ รู้สึกได้ว่าปลอดภัยค่ะ มีสองระดับความร้อน ร้อนเร็ว ร้อนช้า เลือกได้เลยค่ะ ตั้งน้ำเดือดแล้ว เอาน้ำมันพืชใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วปิดไฟเลยนะคะ หยุมใบกะเพราใส่ลงไปพอสะดุ้ง แล้วรีบเอาขึ้นมานอกน้ำเย็นค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด ไม่ต้องเปิดไฟใหม่เลยนะคะ ยังร้อนได้อีกนาน หอมกลิ่นกะเพรามากเลยค่ะ น้ำมันหอมระเหยจากกะเพรา มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ กะเพราของเรายังเขียวสดอยู่เลยค่ะ จับมาปั้นเป็นก้อนเท่าที่ต้องการกินในแต่ละมื้อ ได้มาตั้งหกก้อนนะคะ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ แล้วกลับมาล้างหม้อของเรากันก่อน น้องล้างง่ายมาก ใครจะตามหม้อโซเลเล่ตามได้ที่กระเป๋าเหลืองซ้ายมือนะคะ พอก้อนกะเพราของเราแข็งดีแล้ว ก็เอามาแพ็คใส่กล่องหรือใส่ถุงตามสะดวกเลยค่ะ รับรองอีกนานแค่ไหน เอามาใช้ก็จะเขียวได้ใจ มีกลิ่นหอมกระเพราดังเดิม เอาไปลองทำกันดูนะคะ